ชดา ออกรถใหม่อีกแล้วค่ะ ก็เป็นคันเดิมตากลมเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะ แต่ว่าที่เจ๋งกว่าตัวเองออกได้ก็คือลูกศิษย์ออกนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยออกเบนซ์กันมาไม่รู้กี่คันแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งออกรถเบนซ์แบบนี้ออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตนี้นะคะ จะบอกทุกคนว่าหนึ่งสิ่งเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากมีชีวิตแบบไหน อยากใช้ชีวิตแบบไหน หลายคนเลือกที่จะมองข้าม หลายคนเลือกที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องมีก็ได้ ฉันใช้แค่นี้ก็ได้อยู่แล้ว ฉันมีแค่นี้มันก็ดีอยู่แล้ว ฉันอยู่แค่นี้ก็พออยู่แล้ว แต่ว่าคุณรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วอะ เวลาคุณอะกดตัวเองอะว่าแบบฉันอยู่แค่นี้ก็ได้อะเราก็จะกดตัวเองไปเรื่อยๆ กดศักยภาพตัวเอง กดคุณค่าของตัวเอง แล้วก็กดความฝันของตัวเอง วันนี้ค่ะ รถคันนี้ไม่ใช่ของโค้ชใหม่แต่อย่างใด แต่ว่าเป็นของครูแนทนั่นเอง เดี๋ยวให้เธอมาบอกหน่อยว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจออกรถคันนี้มานะคะ รถเบนซ์ E350e ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> อะไรทำไมออกคันนี้มา ออกมาทำไมคะเนี่ย ทั้งที่ต้องบอกว่าคุณแนทอะมีตังค์อยู่แล้ว รวยอยู่แล้วด้วย แล้วก็จริงๆก็ออกรถแบบเนี้ยคือได้อยู่แล้ว แต่ทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจที่จะออกเบนซ์มาใช้เอง
ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเริ่มรู้มูลค่าของตัวเองแล้ว เรารู้ว่าตัวเองอ่ะมีมูลค่ามากแค่ไหนนะคะ สามารถหาเงินได้มากอีกแค่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันคู่ควรกับเรานะคะ ก็คือสิ่งที่มันมีความปลอดภัยกับชีวิตนะคะใช่
ใช่
อะไรแบบนี้อะค่ะ มันคู่ควรกับเรา
ใช่หลายคนคิดว่าเฮ้ยการออกรถอ่ะก็คือลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็มันไม่จำเป็นแต่คุณรู้เปล่าว่าเวลาเราเห็นคุณค่าของตัวเองเห็นมูลค่าของตัวเองอ่ะเราจะรู้ว่าจริงๆความปลอดภัยอ่ะแม่งประเมินค่าไม่ได้
จริงค่ะ
เพราะว่าฉันน่ะทำเงินได้อีกแบบไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ
นะคะ แล้วพอออกมาแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
คือตอนนี้มีความรู้สึกว่าแบบสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันคู่ควรกับเราอะอันเนี้ยแหละมันคือของฉันนะคะ คือตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบมีความตั้งใจว่าแบบเฮ้ยจะต้องซื้อแบบรุ่นดีๆแพงๆอะไรแบบนี้เลยไม่ได้มีความคิดแบบนั้น แต่พอไป test รถปุ๊บ ก็มีความรู้สึกว่านี่แหละของฉัน ฉันต้องคู่ควรกับสิ่งนี้เท่านั้นค่ะ
คุณได้บอกว่าพอออกมาแล้วอะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยฉันไปอยู่ที่ไหนมา
ใช่ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทำอะไรอยู่ มีความคิดแบบนั้นจริงๆ ไปอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ พอมาเจอกับอะไรแบบนี้ก็แบบ นี่แหละของฉัน นี่แหละคือที่ของฉัน ต้องแบบนี้เท่านั้น ค่ะ
แล้วการที่ออกรถคันนี้มันเกี่ยวกับโค้ชใหม่ยังไงคะ
ก็คือตั้งแต่มาเจอกับโค้ชใหม่นะคะก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้มูลค่าของตัวเองมากขึ้นเมื่อก่อนน่ะก็จะเหมือนกับว่า ไม่ต้องใช้อะไรแบบนี้หรอกสิ่งที่เรามีอยู่แล้วสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเหมือนกับเป็นอะไรที่เหมือนกับหรูหราอะไรแต่พอมาเจอกับโค้ชใหม่โค้ชใหม่สอนให้มีความรู้แบบ เราต้องรู้มูลค่าของตัวเองนะคะว่าตัวเราเนี่ยมีมูลค่ามากแค่ไหนนะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้แนทเนี่ยคิดเปลี่ยนไปมีความคิดเปลี่ยนไป
เวลาพอได้มาเราเห็นสีหน้าของคนในครอบครัวของเราที่เปลี่ยนไปฮะ
ใช่
แล้วก็ตัวเราเองด้วย
ไม่ว่าจะเป็น ใช่ไม่ว่าจะเป็นสามีเป็นลูกนะคะเด็กๆหรือว่าเป็นคุณแม่คือทุกคนเนี่ยแววตาเปลี่ยนไปคือคุณสามีเนี่ยวันที่ไปรับรถมาเนี่ยแล้ววันที่เขาขึ้นมานั่งบนรถนะคะคือน้ำตาคลอแบบ ล้นเหมือนกับประมาณว่าแบบ เฮ้ย
เขาจะร้องไห้แล้วเนี่ยเขายืนอยู่ตรงนี้เขาจะร้องไห้
<laughs> คือเราเห็นสายตาเขาอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาน่ะเราทำอะไรอยู่ทำไมเราไม่มอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับเขาตั้งนานแล้วซึ่งเราสามารถทำได้นะ แต่เราเหมือนกับว่าไม่ได้คิดที่จะทำ ใช่ค่ะรู้สึกว่าเสียเวลามากๆกับที่ผ่านมาวันนี้มีความรู้สึกว่าโอเคฉันได้อะไรที่ฉันคู่ควรกลับคืนมาแล้ว นะคะในวันนี้
ตอนแรกหมอซีนออกไงแล้วหมอซีนก็บอกโค้ชมันดีมากอะทุกครั้งที่ซีนใช้รถอะซีนรู้สึกรวยมากอะคุณนายก็ฟังหมอซีนมาสักโอ้โหหลายเดือนเลยแหละ
ใช
วัน่นี้บอกหมอซีนว่าอะไรบอกทุกคนค่ะ
วันที่ได้รถมาเนี่ยนะคะแนทก็มีความรู้สึกซาบซึ้งพูดจริงๆก็คือซาบซึ้งมากแล้วก็นึกถึงหมอซีนเนี่ย เป็นคนแรกเลยก็เขียนไปบอกเพื่อนนะคะ คือบรรยายไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเธอแล้วเข้าใจแล้วว่าวันนั้นน่ะวันที่เธอเนี่ยออกรถมาเธอเนี่ยมีความแบบซาบซึ้งยังไงมีความรู้สึกใจฟูอิ่มเอิบใจยังไงอันเนี้ยเรารู้แล้วแล้วเรารู้สึกแล้วว่าการที่เราเนี่ยได้สิ่งที่คู่ควรมาอยู่ในมือเราเนี่ยมันทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตมีพลังในการหาเงินมากขึ้นแค่ไหนเราเข้าใจเธอแล้ว
ใช่แล้วทุกครั้งที่คุณแนทเห็นรถคันนี้เขาจะรู้สึกตลอดเวลาว่านี่คือความสำเร็จของฉันทุกครั้งที่นั่งอยู่บนรถคันนี้รู้ว่านี่คือ
ค่ะ
เครื่องหมายของความสุขของความสำเร็จของฉันและฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างอะไรไปได้มากกว่านี้อีกอันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ
ใช่
ไม่ว่าวันนี้คุณจะแบบอยู่จุดไหน คุณสามารถไปได้อีกและอย่าลดขนาดความฝันของตัวเองเพียงเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงทั้งหมดทั้งมวลนะ มันมาจากส่วนหนึ่งของคอร์สสั่งจิตพิชิตร้อยล้านต้องบอกว่าครูแนทเนี่ยเป็นนักเรียน mentor นะแต่ว่าบทเรียนของการรู้มูลค่าของตัวเองรู้คุณค่าของตัวเองเนี่ยมาจากสั่งจิตพิชิตร้อยล้านด้วยถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ ทัก capture หน้าจอนี้แล้วไปขอราคาพิเศษได้เลยต้องบอกว่าหลายคนได้ผลลัพธ์จากคอร์สนี้เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่เยอะมากๆเลย
ให้ฝากอะไรนิดนึง
ก็ ใครนะคะที่คิดว่ายังเหมือนกับยังรู้สึกว่าวันนี้พลังชีวิตเราน้อยลงละกันพลังชีวิตน้อยลงอยากจะมี passion ในการทำงานมี passion ในการทำตามความฝันของตัวเองแนะนำให้ทุกคนนะคะลองมาลงเรียนที่คอร์สนี้ดูนะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่าพลังภายในของคุณเนี่ยมันมี power มากกว่าที่คุณคิดนะคะ
นะคะ ส่วนใครอยากตามครูแนทก็ตามไปที่เพจที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะ
ค่ะ
เพจครูแนท
ครูแนท
แค่นี้เลยนะคะ
ใช่ครูแนทค่ะ
วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกันแล้ว ด้วยรถคันนี้
ใช่
<laughs> ไปแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย